เปิดเงื่อนไขใหม่จากประกันสังคม กรณีลูกจ้างเจ็บป่วยถึงขั้นต้องหยุดพักรักษาตัว กรณีแพทย์สั่งให้หยุดพักตามใบรับรองแพทย์ รับค่าทดแทน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายเดือน พร้อมแนะวิธีคำนวณค่าทดแทนรายเดือน ตามปกติสิทธิประโยชน์จากกองทุนเงินทดแทนจากประกันสังคม จะได้แก่ค่ารักษาพยาบาล ค่าทำศพ ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพ และค่าทดแทน โดยเงื่อนไขการขอรับค่าทดแทน กรณีเจ็บป่วยและหยุดพักรักษาตัวนั้น จะได้แก่ หนึ่ง ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจากการทำงาน สอง มีใบรับรองแพทย์ ที่ระบุให้หยุดพักรักษาตัว และ สาม ลูกจ้างหยุดพักรักษาตัวตามจริง ตามที่ระบุในใบรับรองแพทย์ ลูกจ้างสามารถรับค่าทดแทน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายเดือน โดยมีวิธีคิดคำนวณดังนี้ สำหรับกรณีได้รับค่าจ้างรายเดือน ให้นำเงินเดือนคูณด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยจำนวนเดือนที่ลูกจ้างหยุดพัก ก็จะเท่ากับจำนวนค่าทดแทนที่ลูกจ้างได้รับ ยกตัวอย่างเช่น รายได้ต่อเดือน สองหมื่น บาท แพทย์ให้หยุดพัก สอง เดือน ก็จะเท่ากับ สองหมื่น คูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และคูณด้วย สอง เดือน ค่าทดแทนที่จะได้รับคือ สองหมื่นแปดพัน บาท และสำหรับกรณีที่ได้รับค่าจ้างรายวัน ให้เอาค่าจ้างรายวันคูณ ยี่สิบหก คูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และคูณจำนวนวันที่ลูกจ้างได้หยุดพัก หารด้วย สามสิบ จะเท่ากับจำนวนค่าทดแทนที่จะได้รับ ยกตัวอย่างเช่น ได้รับค่าจ้างรายวันอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม บาท และแพทย์สั่งให้หยุดพัก สิบห้า วัน จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบสาม คูณ ยี่สิบหก คูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบห้า และหาร สามสิบ ค่าทดแทนที่จะได้รับก็คือ สามพันสามร้อยสาม บาท สามสิบ สตางค์ หากคุณมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลกับประกันสังคมเพิ่มเติมได้ ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง